เพราะว่าเราขับมาทางตรงอ่ะปกติทางตรง มันต้องไปก่อนใช่ไหมอันนี้อยู่ๆก็ออกมาตัดมาเลย ครับ
คิดไหมว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ในชีวิต
ไม่คิดครับต่อยก่อนแล้วมาผลักรถล้ม มันให้ของลับอ่ะ บอกมึงขับรถเร็วแล้วมันให้ของลับมันก็พูดอยู่นั่นน่ะ
อ๋อ
แล้วสักพักเอาไงมันก็ทำท่ามาอย่างเงี้ยตลอด ยั่วเราแล้วเราก็บอกมึงขับรถไม่ดูเลยอย่างเงี้ยมันก็ตะโกนใหญ่ใครเริ่มก่อนเหรอ มันมายั่วแล้วทีแรกมันทำท่าจะนั่นเราก็ยกมืออย่างนี้มันก็เลยต่อยเลย
อ๋อเรา
มาพอมันต่อยปุ๊บเราก็ นั่น เราก็มันก็เตะอีก เตะเราก็จับ ปัดขา
แล้วทำไมในคลิปเห็นว่ามอไซค์ลุงล้ม
มันผลัก มาผลักรถล้มอีก
คือเดินมาผลักก่อนที่จะต่อยนี่ผลักรถล้มก่อนอ่ะ
มัน ผลักรถไอ้ต่อยก่อนแล้วมาผลักรถล้ม ตอนนี้เกือบ65แล้ว64แล้ว
64จะ65แล้วคิดไหมว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ในชีวิต
ครับ ไม่คิดครับเพราะว่าเราขับมาทางตรงอ่ะปกติทางตรง มันต้องไปก่อนใช่ไหมอันนี้อยู่ๆก็ออกมาตัดมาเลยครับ
คือถ้าเราไม่เบรกก็ชนแน่นอน
ชนแน่นอนเอาไม่อยู่แล้วครับ
เราได้รับบาดเจ็บ
ตอนนี้เรากลัวเจ็บแล้วรถมันจะเสียหายเราก็เลยพอดีหักหลบหน่อยมันก็ไม่ล้มก็ให้มารับผิดชอบหน่อยผลักรถล้มก็ถลอกปอกเปิกหมดรถ
อยากจะ รถก็เสียหายได้รับความเสียหาย
มอเตอร์ไซค์ รถเสียหาย
เป็นหนุ่มเป็นวัยรุ่นนะเนาะ แล้วเห็นคนแก่ก็ต้องช่วยกันอุปถัมภ์นิดนึงครับต้องใจเย็นๆนะฮะมันผมว่ามันสังคมมันแย่ลงหรือเปล่านะฮะคนแย่ๆในสังคมมันมีเยอะต้องให้ระวังตัวนะฮะเวลาขับรถขับลาอย่างเงี้ยครับขอให้มีน้ำใจบนท้องถนนดีกว่า บักหนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกันอะไรเงี้ยครับผมอยากให้เอื้อเฟื้อกันมาก